เจ้าลิงน้อยจอมเกเร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกเขียวชอุ่ม มีเจ้าลิงน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าก๋องแก๋ง ก๋องแก๋งเป็นลิงที่ขี้เล่นและซนที่สุดในฝูง ไม่ว่าต้นไม้จะสูงแค่ไหน เขาก็ชอบปีนขึ้นไปโยนผลไม้ใส่เพื่อนๆเสมอ เวลาเพื่อนๆเล่นกันอย่างสงบ ก๋องแก๋งก็มักจะโผล่มาแกล้ง ให้ทุกคนตกใจหัวเราะคิกคัก วันหนึ่ง ขณะที่ฝูงลิงกำลังแบ่งกล้วยกันกิน ก๋องแก๋งก็แอบวิ่งไปคว้ากล้วยของเพื่อนๆมากองไว้คนเดียว เพื่อนๆต่างพากันบ่นว่า ก๋องแก๋ง เจ้าทำอย่างนี้ไม่ดีนะ เราต้องแบ่งกันกินสิ แต่เจ้าลิงน้อยก็หัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าฮ่า กล้วยเป็นของข้าแล้ว ทันใดนั้นเอง พายุฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ฟ้าร้องคำราม ก๋องแก๋งตกใจรีบวิ่งหาที่หลบ แต่เจอว่ากล้วยที่กองไว้คนเดียว เปียกเละหมด